สองคนนี้แม่งทำอะไรเหี้ยอะไรกันอยู่วะเนี่ย โอ้โห ลวกหนูก็ลวกหนูก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มึงเสร็จกู เป็นหนูหัน รอดูเถอะ ดูครับดูครับเชิญดูได้เลยครับวิธีการทำหนูครับนี่เขาต้อง ใส่น้ำร้อนแล้วก็มาใส่น้ำเย็นนะครับ ของโปรดของโปรดวันพรุ่งนี้หวาน เสร็จแน่ โอ้โห น้ำมัน เย็นแล้วมั้งเอาใหม่เอาใหม่ หนูแต่ไม่ใช่หนูเทศบาลนะครับหนูนาครับ หนูนาก็ไม่มีมันไม่มีนะหน้านี้ หนูเลี้ยงหรือเปล่า
หนูฟาร์มหนูฟาร์ม
อ๋อหนูฟาร์มเห็นเขาบอกว่าหนูฟาร์ม เอาให้แซ่บ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับได้ชิมกัน แน่เอา จัดไปจัดไป ยาวยาว อาหารชั้นเลิศชั้นเลิศชั้นเลิศ